สวัสดีมิตรรักแฟน jujutsu kaisen ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะมีกิจกรรมใหม่รวมถึงตัวละครใหม่มานะ จะเป็นทางด้านของตัวละคร โกโจ อาจารย์ต้องเรียกว่าอาจารย์โกโจแล้วกันนะอ่ะเป็นทางด้านของกิจกรรมอาจารย์โกโจนะจะมีทางด้านของเหมือนกับกิจกรรมตัวอื่นเลย ไม่ว่าจะเป็นเหมือนของเมงูมิเหมือนกับเกโทเลยอ่ะอันแรกเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของการอัพดาวตัวละครอัพดาวถึงปุ๊บปุ๊บมันก็จะได้ของฟรีแล้วก็ฝั่งขวาก็เป็นของเติมอ่ะแล้วก็เป็นทางด้านของpart ตัวละครอันเนี้ยถ้าเราเติมแล้วเนี่ยมันน่าจะได้1ตัวละครอ่ะเติม800บาทเนี่ยได้1ตัวละครเอาจริง ถ้าใน rate เกมปกตินะ800บาทได้1ตัวละครเนี่ยมันถือว่าค่อนข้างได้คุ้มอันนี้คือคุ้มที่สุดละเท่าที่ผมจำมานะ800บาท1ตัวละครเนี่ยคุ้มสุดละรองลงมาน่าจะเป็น 1,200 มั้ง เพราะตัวละครปกติเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3,900 หรืออะไรประมาณเนี้ยอ่ะ800กับ 1,800 เนี่ยถูกแต่ว่า1,200ก็ถือว่ากลางๆแล้วกันถือว่าใช้ได้แต่ว่าเนี่ยเติม800แล้วเราก็ทำ quest 7วันเนี่ยมันก็ได้อันเนี้ยได้กล่องอันนี้ด้วย50กว่าอันแล้วก็ได้ทางด้านของไว้แลกตัวละครอันเนี้ยอีก30อันอันนี้ถือว่าคุ้มมากๆในราคา800บาทอ่ะแล้วก็ทางด้านของ Hero Story อันนี้ก็เล่นผ่าน quest ก็เหมือนกับทางด้านของเกโทแหละเล่นไปเรื่อยปุ๊บมันก็จะได้ของรางวัลได้อะไรไปนะอ่ะแล้วก็เป็น Hero Test อันนี้ก็เอามา test ตัวละครได้นั่นเองเดี๋ยวค่อยเอามา test ทีหลังแล้วกันอันนี้มาแล้วก็เป็นทางด้านของแพ็กเกจเติมอันนี้600บาท600บาท1อาทิตย์เราจะได้ทั้งหมด7 1 2 3 3เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7น่าจะได้หมด77ตั๋วอ่ะประมาณนี้600บาทได้77ตั๋วแล้วก็จะมีทางด้านของ7วัน top up อันนี้ก็คือถ้าเราเติมเนี่ยวันละ 1,200 เพชรเนี่ยมันจะได้10เศษอ่ะมันจะมีทั้งหมดเนี่ย7วันเติมหมด7วันเนี่ยวันละ 1,200 gem 7วันเนี่ยก็จะได้ประมาณ2ตัวละครด้วยกันนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้2ตัวละครด้วยกันอ่ะแล้วก็เป็น hot sale เป็นแพ็คเติมเงินอันนี้เอาจริงอันที่คุ้มอ่ะ39บาทอ่ะคุ้ม39บาทได้5ตั๋วอ่ะแล้วก็เป็นหน้าของ Boss Challenge ก็เหมือนกับของเกโทนั่นแหละตีเสร็จปุ๊บก็ได้กี่ damage กี่ damage มันก็ได้ของรางวัลไปประมาณนี้อ่ะแล้วก็ทางด้านของ15วัน day pack อันนี้แล้วแต่ว่าจะเติมไม่เติมนะอันนี้ผมลองมาละอันแรกสุดผมลองแค่แรกนะอันหลังไม่ได้เติมอ่ะลองอันแรกเนี่ยมันจะมีแพ็คที่มัน fix มาว่าจะได้อะไรบ้างแล้วก็จะมีอันที่สามารถเลือกได้อย่างอันเนี้ยอันแรกเนี่ยน่าจะเลือกได้นะถ้าผมจำผิดอันนี้ด้วย แล้วก็เป็นอันนี้นี่เลือกได้ว่าจะเอาไหนผมก็เลือกไปอันนี้เอาถ้าเป็นอันเนี้ยมันก็น่าจะการันตีอันล่างแล้วก็ให้เลือกข้างบนว่าเราจะเอาอะไรในราคา 1,200 บาทนี่เดี๋ยวค่อยคิดทีนึงว่าจะเอาหรือไม่เอานะเพราะมันก็ราคาแพงอยู่นะ 1,200 อ่ะ มาถัดไปเป็นทางด้านของตู้ตัวละครทางด้านของโกโจอาจารย์โกโจนะอ่ะเหมือนกับทางของเกโท ภาค0นั่นแหละเกโทภาค zero อ่ะก็120ครั้งการันตีเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่ม120ครั้งนะว่าจะได้หรือเปล่านะน่าจะสุ่ม121ครั้งรวมครั้งฟรีด้วยอ่ะ แน่ๆเนี่ยได้การันตีแน่นอนแล้ว1ตัวแล้วก็ได้เศษอีก10 15 15กับ10เป็น25ได้ประมาณ25เศษ มันต้องเก็บกี่เศษมา50เศษเราได้25เราขาย25ก็ น่าจะเอา 25 25แปลว่าผมต้องสุ่มถึง200ครั้งเราสุ่มถึง200ครั้งเนี่ยเราจะได้1ตัวละครจากเศษข้างล่างแล้วก็อันนี้ได้เรือจะต้องสุ่ม240ครั้งมัน120 120คูณ2 240ผมว่าถ้าเราสุ่มถึง200เนี่ยเราน่าจะสุ่มถึง240หรือไม่ก็สุ่มถึง250นั่นแหละช่างหัวมันเถอะเดี๋ยวสุ่มถึงเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยรู้กันอีกทีนึงอ่ะมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นไงนะเริ่มจากการสุ่มก่อนเลยเอาเป็นฟรีก่อนไป โอเคเกลือมาเดี๋ยวเรากด ดูแอนิเมชันนิดนึงแล้วกันนะ120ครั้ง สุ่มตั๋วเนี่ย110แล้วก็สุ่มเพชรอีก10นั่นแหละไป เอาจริงอยากได้ก่อนการันตีอ่ะ ขอก่อนการันตีได้ไหม ขอก่อนการันตีโอเครอบนี้ธรรมดาชิวๆทุก30ครั้งมันจะการันตีตัว5ดาว1ตัวต้องรอลุ้นเอาเองแล้วกันอ่ะอันนี้10ครั้งเกลือ30ครั้งมันจะมีเขียนอยู่นะว่าการันตีตัวละคร5ดาวแต่ว่าจะได้ตัวละครอะไรก็แล้วแต่ดวงอ่ะอันนี้โดนการันตี ป๊าบเขาให้ ไปครั้งการันตี ตัวอะไรขอตัวใช้ขอตัวที่ได้ใช้โทโดตอนนี้ต้องการโทโดอ่ะหรือแสงมืดก็ได้ขอแสงมืด เฮ้ย เฮ้ย What the fuck เฮ้ยผมเป็นอะไรกับเกมนี้ผมว่าผมรู้สึกว่าผมดวงดีกับเกมนี้มากเลยอะ ตอนโกโจนักเรียน โกโจนักเรียนเราสุ่ม10ครั้งแรกเราได้เลย10ครั้งแรกอันนี้คือเราสุ่มการันตีทองครั้งแรกเนี่ยมันจะมีเขียนอยู่ว่า30ครั้งอ่ะมันจะการันตี5ดาวอันนี้เราสุ่มฟรีไปครั้งหนึ่งมันเลยนับไปนะเราสุ่ม30ครั้งได้การันตี5ดาวแล้วก็มันจะมีโอกาสออกเป็นโกโจนี่แหละแต่ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นี้ผมไม่แน่ใจมันดูได้ปะ ไม่แน่ใจว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์นะถึงจะได้โกโจนะแต่ว่าเอ้ยเราได้ว่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะอันนี้แปลว่าผมน่าจะได้โกโจเนี่ยถ้าผมเอา อย่างต่ำ150หรือ120ผมน่า 2-3 ตัว ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะถ้านับตั้งแต่ไม่มีตัวละครเลยจนถึง1ดาวรุ้งเนี่ยน่าต้องใช้ทั้งหมดประมาณ7ตัวละคร เราได้เดี๋ยวเราไปเติม Battle Pass ได้1ตัวแล้วก็เติมไอ้วันละ 1,200 เจม ได้อีก2ตัวเป็น3ตัว3ตัวเมื่อกี้เราได้อีก1แล้วเป็น4ตัวเท่ากับผมน่าจะขาดประมาณ3ตัวน่าจะขาดประมาณ3ตัวผมน่าจะทำโกโจร่างอาจารย์เนี่ยขึ้นเป็น1ดาวรุ้งได้แต่ว่าเอาจริงถ้าตัวละครในเกมเนี่ยถ้าจะเอาให้เก่งนะ2ดาวรุ้ง2 ดาวรุ้งเก่งมากเพราะว่าตัวละคร2ดาวรุ้งเนี่ยจะเป็นทางด้านของ
僕は最強だからね。僕についてくれば
passive สุดท้ายเนี่ยมันจะปลด
結構面白いもの見れると思うよ。
เลเวล 3พอดี 7ถ้าจะเอาเป็นอันนี้ก็ต้องทั้งหมด9ตัวละคร9ตัวละครก็คงไม่ไหวหรอกไม่น่าไหวอะแต่ว่า7ตัวเนี่ยยังพอมีลุ้นอยู่อะมาเริ่มต่อกันเถอะ7ตัวพอมีลุ้นแต่9ตัวผมว่าไม่น่าจะไหว ผมต้องสุ่มอันนี้อีก3ตัว ถ้าจะเอา2ดาวรุ้งเท่ากับว่าผมต้องสุ่มอีก5ตัวผมว่า3ตัวน่าจะพออยู่ เดี๋ยวรอมันวนมาหรือว่ารอกิจกรรมอื่นๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกันนะสำหรับร่างอาจารย์นะไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่านะว่าจะเอาถึง2ดาวรุ้งเนี่ย เอ้ยถือว่า สุดยอดโคตรดวงว่ะ มา ครับโอเคมาครั้งการันตีการันตี5ดาว ขอโกโจอีกได้ไหมขอโกโจอีกครั้งหนึ่ง โกโจอีกได้ไหมขอโกโจอีกโกโจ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  โกโจปั๊บโอ้โหโทเกะโอเคเอาไม่เป็นไรอย่างน้อยเราได้จากอันนั้นละครั้งหนึ่งอ่ะไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ถือว่าคุ้มแล้วเอาจริงถือว่าเฮ้ยอันนี้หลุด rate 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 โกโจโกโจ โชโกะโชโกะตอนนี้มีทำ2ดาวลุงได้แล้วอันนี้มาเกินตัวหนึ่งเออช่างมันอ่ะอย่างไรรอบนี้เป็นหลุด rate มันนับใหม่ปะเนี่ย หลุด rate หลุด rate น่าจะนับใหม่นะนี้ ไม่แน่ใจแต่ว่าข้างบนเนี่ยมัน ข้างบนยังไม่ได้รีข้างบนไม่ได้รี ข้างบนไม่รีถือว่าโอเคละเท่ากับว่าคลิปนี้เราจะได้โกโจ2ตัว ได้เมื่อกี้ตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ได้อีกตัวหนึ่ง ใช่ไหมมันไม่น่าจะรีใช่ไหมหรือมันรีปะ เอ้ยแต่ว่าผมรู้สึกมันรีปะเนี่ยเดี๋ยวนะขอดูก่อน30แปลว่ามันรีอะเนี่ยเหมือนได้1ครั้งแล้วมันรี โอเคช่างมันช่างมันถือว่าคลิปนี้ได้แค่ตัวเดียวถ้ามันไม่ออกก่อนการันตีอีก อ่ะ ปั๊บ อย่างน้อยมันมาก่อนการันตีถือว่าคุ้มอ่ะ แล้วมาก่อนการันตีเยอะด้วยนะเราสุ่มไปแค่30ครั้งได้ก่อนการันตีเลยถือว่าเจ๋งอยู่ เอ๊ะอันนี้เป็น5ดาวแล้วปะเฮ้ย2ตัว โกโจโกโจโกโจ โกโจ เออ ให้มันได้อย่างนี้สิวะ ให้มันได้อย่างนี้สิวะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรคุ้มบอกเลยว่าโคตรคุ้มโคตรของโคตรจะโคตรคุ้ม ไอ้เหี้ย สุ่มไป100ครั้งอ่ะไม่นับครั้งฟรีแล้วกันสุ่มไป100โลได้โกโจมา2ตัวเออไอ้เหี้ยของจริง บอกเลยว่าของจริง เฮ้ย7ดาว1ดาวลุ้งอ่ะน่าจะได้ชัวร์ๆอยู่ละแต่ว่าไอ้2ดาวลุ้งเดี๋ยวต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งว่าจะได้หรือเปล่านะไอ้ของจริงว่ะไอ้เหี้ย ขิงจองของจริงว่ะมา อีก20ครั้งเนาะอันนี้10ครั้งแล้วก็เดี๋ยวใช้เพชรอีก10ครั้งก็จะได้พอดี มาเริ่มกัน โป้งเข้าไป โอเค ชีๆแล้วเอ้ยคลิปนี้อารมณ์ดีว่ะเอ้ย มาต่อไปเป็นครั้งใช้เพชร10ครั้งต่อวัน เริ่มกันอันนี้การันตี5ดาวไปะเนี่ย อ้าวไม่ได้การันตีโอเค ป้าบเขาให้โอเคไม่เป็นไรอันนี้ เหลืออีก4ครั้งได้การันตี5ดาว แต่ว่าเรามี7เก็บไว้แล้วกันไม่เป็นไรเก็บไว้แล้วกันอันนี้เก็บได้อยู่รับ เอา หรือมันรับให้แล้วเอาโอเคไม่ได้รับเองโอเคอันนี้ถือว่าสวยสวยงามมา โกโจเดี๋ยวเราอัพตัวละครก่อนเลยแล้วกันโกโจ เดี๋ยวผมขอปลดเอาเพชรก่อน โอเคปลดเอาเพชรเสร็จปุ๊บก็ เอาโกโจใส่มาในนี้อันนี้500ได้แล้วอันนึงโอเคแล้วก็โกโจใส่เข้ามา โอเคสวยๆ อันนี้ เดี๋ยวกดคลิกก่อนแบบโอเคตัวทรัพยากร3ตัว อัพไปเอ้ามันขาดอะไรกันหนึ่ง โอเคถ้าแสงไม่เป็นไรอ่ะมาเนี่ยโชโกะผมอะมีผมเผื่อไว้2ตัวในการอัพขึ้นเป็น2ดาวลุงแล้วแล้วก็ได้มาอีกตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่ยังถือว่าได้ตัว5ดาวเป็นตัวใช้งานมาถือว่าดีกว่าได้พวกตัวแบบทรัพยากรอย่างเงี้ยถือว่าคุ้มกว่าอะแต่ว่าธาตุไฟตอนนี้ ก็ขาดฮานามิอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวก็ได้แล้วก็โทโดเนี่ยโทโดไม่มีเลยเว้ยขาด2ตัวถึงจะ ขาด2ตัวถึงจะขึ้นเป็น1ดาวลุงได้ตอนนี้คือติดโทโดตัวเดียวที่เหลือผมจัดเป็น1ดาวลุงหมดแล้วทุกตัวอ่ะมาเดี๋ยวเรามาอัพอาจารย์โกโจซาโตรุกันเถอะ
近頃の生徒は生きがいいね。将来が楽しみだよ。
จัดไป ปั๊บให้แล้วก็ อันนี้4ตัว จัดไป แล้วก็อาจารย์ เราอัพผิดตัวไปเนี่ย อ๋อผมได้มา2ตัวถูกละมันอัพจาก5ดาวไป6ดาวก็ใช้ตัวหนึ่งอยู่แล้วนี่หว่า
近頃の生徒は生きがいいね。
แล้วก็เดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาอัพอีกโอเคอันนี้เราเหลือตัวอยู่3
将来が。
4 5เหลือ5ตัว5ตัวผมอัพยูตะ
傷つけたくなくて。
4ตัว อ่ะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวทรัพยากรในการอัพโกโจมันจะไม่พอเอาไว้แค่นี้ก่อนอ่ะ
若人から青春を取り上げるなんて許されていないんだよ。
เดี๋ยว ส่วนพวก skill อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวรอตอนทำสัก
何人たりともね。
ระดับหนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทำการรีวิวอีกทีนึงนะว่าจะเป็นไงสำหรับทางด้านของอาจารย์โกโจนะอ่ะแต่ว่าวันเนี้ยมันจะมีเดี๋ยวขอกดรับของก่อน ปั๊บสามเอ้ยเราได้10ตัวพอดีเลยเว้ยเดี๋ยวนะ เอ้ยจัดไปหน่อยจัดไปหน่อยเมื่อกี้ได้10เมื่อกี้ได้เพิ่มอีก3ตัวเป็น10ตัวพอดีอ่ะมาจัดอีก10ตัว ปั๊บเขาให้ พับการันตี5ดาวนะรอบนี้ตัวอะไร โกโจ โกโจอีกรอบไหม โอเค ไอตัว กากๆมาอีกแก <laughs> โอเคถือว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหลืออะไรวะที่ผมจะทำอันนี้ อัพของหน่อย แล้วก็ ตอนนี้ผมเลเวล67มันมีฟังก์ชันใหม่มาอีกอันนึงเป็นฟังก์ชันทางด้านของอันนี้เป็นเหมือนการกางอาณาเขตมันคือ buff ตัวละครเนี่ยแหละ buff ของทีมเราอ่ะเดี๋ยวจะมา ถือว่ารวบยอดไปเลยแล้วกันเพราะว่าเนี่ยมันมีค่อนข้างนิดเดียวก็คือไม่ได้ทำคลิปแยกหรอกหน้านี้อ่ะอันเนี้ยพอถึงเลเวล67มันถึงจะปลดนะแล้วก็อันเนี้ยเราจะได้มาฟรีกันอยู่แล้วสำหรับทางด้านของอันแรกนะเป็นเรื่องของอินดานี่คือการกางอาณาเขตของโกโจใช่ไหมถ้าจำนิ้วไม่ผิดอ่ะพวก skill เนี่ยอย่างอันเนี้ยก็คือเมื่อเริ่ม turn เนี่ยฮีโร่ของเราเนี่ยมันจะได้ทางด้านของ def เพิ่มขึ้น 10% ต่อเนื่อง3 turn ถ้าเลเวลสุดท้ายเนี่ยจะได้ def 20% ต่อเนื่อง3 turn อ่ะแล้วก็ทางด้านของอันนี้เป็น passive เมื่อเริ่ม turn เนี่ยมันจะล้าง เมื่อเริ่ม turn จะล้างเอฟเฟกต์ควบคุม control effect จากเพื่อนของเราเนี่ย แค่นี้แหละแล้วก็ cooldown 4 turn อ่ะแล้วทางด้านของอันนี้ก็คือเพื่อนร่วมทีมของเราทุกคนเนี่ย จะได้รับ barrier มั้งนะจะได้รับ barrier all effect ในอินดา barrier อ๋อทุกเอฟเฟกต์ของอันเนี้ยของไอตัวกลางนิ้วเนี่ยมันจะ ยาวขึ้น1 turn น่าจะเป็นประมาณนั้นอ่ะแล้วก็อันนี้เมื่อเริ่ม turn เนี่ย ฮีโร่ของเราทุกคนเนี่ย speed เพิ่มขึ้น 40% อ่ะประมาณนี้อันนี้คือของโกโจเนาะถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้คือของใครวะนี่คือของเมงูมิเหรอ มหาลากาเออเนี่ยมหาลากามโหรากาเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นของเมงูมินะอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะ skill ก็คือ เพื่อนของเราทุกคนเนี่ยเมื่อเริ่ม turn เพื่อนของเราทุกคนเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีเนี่ย15%ต่อเนื่อง3 turn อ่ะแล้วถ้าเป็นอันนี้ก็คือเมื่อเริ่ม turn ฮีโร่ของเราเนี่ยจะได้ extra F จะได้ extra hot เหรอ and extra เพื่อนเราน่าจะอ่ะเมื่อเริ่ม turn unit ของเราทุกตัวเนี่ยจะได้รับสถานะ hot ก็คือ heal 15%อ่ะเป็นเวลา3 turn แล้วก็อันนี้ทุกเอฟเฟกน่าจะบวกไปอีก1 turn นะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้คือเมื่อเริ่ม turn ทุกฮีโร่บวก speed อีก 40อ่ะเหมือนกัน น่าจะต่างกันแค่เอฟเฟกอันแรกอันเดียวนะต่างกันแค่2อันแรกส่วน 2 อันหลังเนี่ยมันก็น่าจะคล้ายๆกันอ่ะอันนี้คือของสุคุนะนะถ้าผมจำไม่ผิด เพิ่มคี 12% 3 turn ให้กับทุกคน อันนี้ เมื่อฆ่า target ได้ฮีโร่ของเราทุกคนจะได้รับพลังโจมตี 10%ใน turn ถัดไป 1 turn cooldown 4 turn ประมาณนี้ แล้วก็นี้เอฟเฟกน่าจะบวก 1 turn แล้วก็บวก speed อีก 40 ส่วนอันนี้มึงคือของใครอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าของใครอ่ะอันเนี้ยสองอันล่างเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าของใครใครรู้สามารถคอมเมนต์บอกได้นะนี่อ่ะ อันนี้เมื่อเริ่ม turn ฮีโร่ของเราทุกคนเนี่ยได้รับ damage resist 20%ต่อเนื่อง3 turn อ่ะอันนี้เมื่อจบ turn ลดพลังโจมตีของ target 4%อ่ะ อันนี้คือเมื่อจบแต่ละ turn เนี่ยลดพลังโจมตีของคู่ต่อสู้ 4%อันนี้ไม่แน่ใจว่ามัน stack ได้หรือเปล่านะ อ่ะ อันนี้น่าจะเอฟเฟกบวก1อันนี้ก็ speed บวก 40 เอฟเฟกอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าของใครเหมือนกันนะ ไม่คุ้นเท่าไหร่เลย เมื่อเริ่ม turn ฮีโร่ทุกคน พลังโจมตีบวก 20 3 turn เออน่าเป็นประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เมื่อฆ่า target ได้จะได้รับ extra damage ประมาณนี้ได้รับ extra damage 4%นะ แล้วก็อันนี้เป็น น่าจะเอฟเฟกบวก1แล้วก็อันนี้ speed บวก 40 ซึ่งการปลดแต่ละอันเนี่ย อันแรกเนี่ยมันน่าจะปลดฟรีทุกคนอยู่แล้ว ถ้าถึงเลเวล67 ส่วนอีก 4 อันเนี่ยมันสามารถปลดได้จากกิลของเรานี่เองนะอ่ะของเนี่ยมันจะใช้นี้ 10 อัน ใช้นี้ 10 อัน 10 อัน 10 อัน ให้เรามากดตรง shop กด shop ปุ๊บ กดตรง point กดตรง clan อ่ะ อันเนี้ยอย่างของผมเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ากิลมันเวลอะไรนะ ถึงจะสามารถแลกได้นะอ่ะของผมเนี่ยสองอันแรกเนี่ยจะมีให้แลกแล้ว อันนี้เป็นมหารากาเนี่ยได้แล้ว30,000แต้มแลกได้10อันเลย ก็คือใช้30,000แต้มสามารถปลดได้เลยอ่ะ แต่ว่านี่คือซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะครั้งเดียว ส่วนนี้ของ ยามะของสุคุนะอ่ะอันนี้ใช้30,000แต้มเหมือนกันแลกได้ครั้งเดียวซื้ออันนึงก็สามารถปลดได้เลย แต่ว่าไออันเนี้ยมันสามารถแลกได้จากอันอื่นอีกอ่ะจาก Night Hunt อันนี้ Night Hunt สามารถแลกได้เดือนละ3อัน ครั้งละ40,000เท่ากับว่าถ้าจะแลกเดือนหนึ่งให้เต็มเนี่ยเดือนหนึ่งก็ใช้120,000แต้มอ่ะประมาณนี้ ถือว่าแพงอยู่นะอ่ะส่วนอีก2อันเนี่ยมันต้องใช้เวลกิล อ่ะเวลกิว21นี่เวลกิว21สามารถซื้อไอเนี้ยไอที่มันเป็นขวดไหเหล้าได้เนี่ย30,000เหมือนกันแล้วก็ดอกบัวเนี่ยก็เลเวล21ใช้อีก30,000สามารถซื้อนี้ได้เหมือนกันนะส่วนอันอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรมากส่วนมากจะมีแค่นี้ มีแค่นี้แล้วก็อันอื่นผมไม่แน่ใจว่ามันแลกได้อีกไหม ไม่ได้น่าจะมีแค่ไอเนี้ยที่สามารถแลกได้ ส่วนอันอื่นผมหาไม่เจอมันอาจจะยังไม่เข้าหรืออาจจะมีร้านค้าอ๋อนี่อันนี้ อันนี้เป็นดอกบัวกับไหเหล้าอันนี้มันต้องใช้กิจกรรมเติมนะเติมรายสัปดาห์หรือรายอะไรสักอย่างจำไม่ได้นี้ไม่ค่อยได้เติมอันนี้เท่าไหร่นะ น่าจะมีแค่นั้นอันอื่นไม่น่าจะมีต้องรอร้านค้าหรือว่ารอกิจกรรมอื่นๆอีกแล้วกันนะว่ามันจะมาหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยแต่ว่าวันนี้ลืมอีกอันหนึ่งเรามีอีกอันหนึ่งที่สามารถใช้ได้ อันนี้เก็บไว้ก่อน อันนี้เดี๋ยวเอาธาตุแสงเลยดีกว่าเอาไว้เผื่ออัพตัวละครด้วยอ่ะ ส่วนนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะมีเยอะอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวมาสุ่มอันนี้ผมมีสุ่มธาตุแสง1อันเดี๋ยวเราจะสุ่มกันว่าจะได้ตัวละครอะไรขอ เอาจริงมันน่าจะมีแค่ยูตะโกโจนักเรียนเกโทนักเรียนแล้วก็สุคุนะน่าจะมีแค่4ตัวขอ4ตัวเนี้ยตัวไหนก็ได้อย่าเอาอิตาโดริอย่าเอาไอ้พวกตัวประกอบที่มันเป็นจาก4ดาวอัพเป็น5ดาวอย่าเอาพวกนั้นขอใน4ตัวเนี้ยตัวไหนก็ได้5ดาวตัวหนึ่งไปเริ่ม นั่นไงไอชิบหายแม่งเอาตัวประกอบมาให้กูยิงด้วย โอเคอ่ะไม่เป็นไรอย่างน้อยเราได้โกโจ2ตัวจากอันนี้แล้วมันก็ค่อนข้างคุ้มพอสมควรแล้วแหละนะถือว่ากำไรแล้ววันนี้อ่ะโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายเพจแบงขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม